นี้ นี้ นิดา อุ้ยตะ พี่พาน้องใหม่มาฝาก นี่ยศนะ
ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็หัวใจด้วยนะครับ
โอ๊ย
นี่เป็นไรมากบ้างเดี๋ยวขอยศ
อย่าเข้ามานะ ออกไปเลย
มีอะไรที่ยังไม่บอกยศหรือเปล่า
ยศรู้มาก่อนหรือเปล่าว่าเขาเป็นโรคนี้ ยังไง ก็ได้ชื่อว่าเป็นโรคเอดส์ แม่รับไม่ได้